สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งคลิปนี้นะคะจะเป็นของชาววันอาทิตย์ เรามาดูกันซิว่าชาววันอาทิตย์นะคะ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ ขอดูพลังงานสิบใบนะคะ Two of Pentacles ขึ้นมา ว้าว <laughs> อ่ะ เปิดไปเรื่อยๆก่อนเนาะ ดีอ่ะ การเงินดีนะคะ การเงินมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ ใครที่หมุนเงิน อ่า balance ค่าใช้จ่ายอยู่ หรือว่าการแบบ เขาเรียกวางแผนการเงินนะคะ อืม เดือนนี้คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาช่วยเหลือนะคะ ใครที่กำลังวางแผนในเรื่องของบ้าน อ่าที่อยู่อาศัยอะไรเงี้ย อสังหาเดือนนี้อาจจะมีอุปสรรคนะ อืม เกี่ยวกับเรื่องผู้คนนะคะ ในภาพรวมเดือนนี้เป็นเดือนของการพึ่งพาตัวเองนะคะ คุณจะมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ ดึงดูดผู้คนเข้ามา แต่จงระวังการทำ การถูกทำให้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็น เป็นรองนะคะ เป็นรอง เป็นแบบ อ่า อยู่ในความลับอะไรแบบนี้เนาะ อืม แต่ว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นแน่ๆก็คือสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ โอกาสในเรื่องของการเงิน หรือแม้กระทั่งโชคชะตาในเรื่องของการเงินนะคะ โชคลาภ อืม โชคลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือ อ่า โชคลาภจากการเดินทางนะคะ การเปลี่ยนแปลงของคุณในเดือนนี้นะคะ ส่วนมากจะเป็นในเรื่องของการขยับขยายโอกาสนะคะ โอกาสอันดี การได้รับการสนับสนุนนะคะ แล้วก็คุณจะได้เห็นธาตุแท้ของผู้คนที่อยู่รอบข้างคุณนะ ว่าใครรู้สึกยังไงกับคุณนะ อืม ซึ่งก็จะมีทั้งเรื่องดี แล้วก็เรื่องไม่ดีนะคะ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ คนเราอยู่ในที่สว่างก็ต้องมีเงา สะท้อนในที่มืดเนาะ เอาแหละ ล่องวนนะคะ การงานของคุณนะคะ จะมีเซอร์ไพรส์เข้ามานะคะ ว้าว การงานเดือนนี้นะคะ ทักษะความสามารถของคุณจะนำเอาข่าวดีในเรื่องของงานมาให้ เป็นการเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ คู่แข่งปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ จะหายไปนะ คุณจะได้รู้ว่าใครนะคะที่ทำอะไรไม่ดีลับหลังใส่คุณนะคะ ใส่ร้ายป้ายสีในที่ทำงาน หรือแม้กระทั่งว่าการลอกเลียนแบบผลงานการก๊อปปี้ผลงานนะคะ เดือนนี้คุณจะได้รู้นะคะ ความพยายามในเดือนนี้นะคะ ของการทำงานของคุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนะ แต่คุณจะได้รับความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ มีงานเข้ามาปังๆนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างต้องจัดการด้วยนะคะ เดือนนี้เป็นค่อนข้างที่จะเป็นแบบความพึงพอใจนะคะ จากการเติบโตของตัวเองนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานเหมือนกับว่าเหนื่อยมามากพอแล้วนะคะ แล้วก็ได้มองเห็นความสำเร็จของตัวเองนะคะ เป็นการปูทางหน้าที่การงานของคุณในอีกระดับหนึ่งในเดือนพฤศจิกายนนะคะ การเงินนะคะ การเงินนะ การเงินแน่นอนว่าคุณมีข่าวดีเข้ามานะคะ แต่จงระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ที่อาจจะมาจากการเปย์นะคะ เปย์ตัวเองมากเกินไปอะไรแบบนี้เนาะ หรือการใช้เงินอย่าง ไม่ค่อยระมัดระวังเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นน่ะ ไม่ว่าจะ มีเข้ามามากแค่ไหนก็ต้องแบบจัดสรรให้ดีให้พอดีหรือระวังนะคะ การถูกหลอกถูกโกง การทำให้เข้าไปอยู่สถานการณ์ที่อึดอัดใจในเรื่องของการเงินนะคะ การยืมแล้วไม่คืนอย่างนี้ด้วยก็ได้นะคะ อย่าให้ใครยืมตังค์นะ เดือนนี้มีมีการได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ จะเป็นรักต่างวัยหรือแม้กระทั่งว่า สายแบบคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย ให้การสนับสนุนคุณนะคะ เมตตาเอ็นดูนะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ขอดู The Devil เพิ่มหน่อย อืม The Devil นี้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับทางไกลต่างถิ่นต่างแดนข่าวสารข้อมูลที่ผิดพลาดนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าการหลงไว้เนื้อเชื่อใจผู้คนจากงานปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ ดังนั้นคุณต้องมีความรอบคอบเข้าไว้นะ ในเรื่องของการเงินอย่าหลงเชื่อใครง่ายๆนะคะ แล้วก็ พยายามใช้ชีวิตอย่างมีสตินะ คุณมีเรื่องของโชคโชคการเงินเข้ามาก็จริงนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมาพร้อมกับบททดสอบก็ได้นะคะ ดังนั้นก็ ถือว่าเป็นคำเตือนนะ ทีนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์เดือนนี้ปังมากเลยนะคะ สำหรับคนมีคู่นะ คุณจะสามารถ move on จากสิ่งที่มัน ค้างค้างคาใจนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์คุณไม่มั่นคงในก่อนหน้านี้ เดือนนี้จะมีความสุขมากขึ้น มีความมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะคะ มีความรักกันดี สำหรับคนที่ สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดือนนี้อาจจะมีในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามานะคะ แต่ว่ามันก็เป็นแบบอะไรที่ คุณเองก็พอใจนะคะ ที่ จะให้มันเกิดขึ้น <laughs> หรือเปล่า อืม ดังนั้นน่ะ จะรักใครจะคบใครก็ต้องดูให้ดีๆนะคะ แต่ว่ามีการ take action ที่ดีต่อกันมากขึ้นนะคะ แต่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งอาจจะเป็นตัวคุณเองที่รู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นผู้ให้มากจนเกินไปแล้วแบบ เอ่อ มีความรู้สึกว่าอืม คุณอาจจะยังไม่พร้อมกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะต้องคิดดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือเป็นแบบแต่ละบุคคลไปนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณเอา สำหรับคนที่เป็นโสดล่ะ คนโสดนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนเก่าๆนะคะ คนที่คุณเคยรู้จัก เขาอาจจะ วนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งมาเพราะอะไร มาเพราะคิดถึง แล้วก็มาเพราะ คุณงามความดีของคุณในครั้งก่อนนะ คุณอาจจะเคยช่วยเขาไม่มากอะไรเงี้ย คุณอาจจะเคยรักเขามาก ทุ่มเทเพื่อเขามากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวคุณเองนะคะ อาจจะยังไม่แบบ ไว้จะไว้ไว้วางใจสักเท่าไหร่นะคะ คนคนนี้อาจจะทำให้คุณเคยมีบาดแผลที่ อืม ค่อนข้างที่จะแบบจนชินชาอะไรอย่างเงี้ย อืม อาจจะต้องดูดูไปก่อนนะคะ ว่าเขาจะเอายังไงหรือนะคะ ถ้าไม่ได้มีคนเก่ากลับเข้ามา คุณก็จะได้เจอมิตรภาพเก่าๆนะคะ ซึ่งก็ยังเป็นมิตรภาพเก่าๆที่จะต้องดูไปก่อนเหมือนกันนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไร กับใครก็ตามนะคะ ที่เข้ามาในช่วงเวลานี้เนาะ โอเคนะคะ ในภาพรวมนะคะ อาจจะมีบางช่วงบางตอนนะคะ ที่จะติดขัดในเรื่องของการเงินหรือว่าการติด เขาเรียกอะไรการโดนบล็อกนะคะ จากผู้คนอะไรแบบนี้อืมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณควรทำก็คือมุ่งหน้า เดินหน้านะคะ ไปสู่เป้าหมายของคุณอย่างชัดเจนนะคะ ต้อง ตกลงกับตัวเองให้ได้นะคะ ว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไร คุณต้องทำ self love คุณต้องรักตัวเอง คุณต้องเอาศักยภาพของคุณที่มีอยู่นะคะ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจทำอะไรก็ตามนะคะ จงนึกถึงตัวเองไว้เป็นอันดับแรกนะคะ บางทีเราก็ต้องทำตามใจตามสัญชาตญาณของตัวเองบ้างนะคะ อะไรก็ตามที่คุณอยากจะทำในเดือนนี้ณเวลานั้นนะคะ ถ้ามันไม่ได้ผิดต่อใครก็จงทำซะมันจะทำให้คุณมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ อืม มีความมั่นคงดีนะคะ อ่า ความมั่นคงในหน้าที่นี้อาจจะเป็น อ่า ไม่ใช่ ความมั่นคงในหน้าที่นี้นะคะ เป็นได้หลายเรื่อง เช่น เรื่องอารมณ์ ความรู้สึกนะคะ ความมั่นคงทางอารมณ์ สองนะคะ ความการดำเนินชีวิตของคุณจะนิ่ง แล้วก็จะมีความแบบ เข้า เข้าใจชีวิตมากขึ้นนะคะ สาม การเงินของคุณนะคะ จะ จะติดอะไรมาก่อนหน้านี้ หรือว่ามีปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้นะคะ คุณจะมีข่าว ไม่ใช่ข่าว คุณจะสามารถจัดการได้นะคะ แล้วคุณจะสามารถหารายได้ได้มากกว่าสองทาง นะ จะมีเงินเข้ามาหลายทางนั่นแหละเนาะ โอเคไหม ทีนี้นะคะ ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเนาะอืม อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นสัญญาณการแจ้งเตือนของคุณว่าต่อไปคุณจะต้องพบเจออะไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้คุณจงเริ่มทำแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับตัวเองนะคะ เพื่อที่จะให้มีประโยชน์แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณต่อๆไป พลังงานที่ไม่ดีจงล้างทิ้งไปซะนะคะ ขับเคลื่อนชีวิตของคุณนะคะ ด้วยพลังงานบวกการทำความเข้าใจแล้วก็การมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะ นี่คือ keyword สำคัญในเดือนพฤศจิกายนของชาววันอาทิตย์นะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ